เป็นรถยนต์ที่ต้องบอกเลยว่า ใช้เองด้วยที่มีประวัติสักนิดนึงประวัติในการดูแลรักษา maintenance story ต่างๆตั้งแต่ได้รถมาจนถึงปัจจุบันประกาศขายอยู่ TOYOTA PRADO นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังหารถ PRADO สักคันหนึ่งนะครับในโฉม body นี้แล้วก็หาเป็นเครื่องดีเซลคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลเลย ผมวันนี้ก็จะพา มารีวิวนะครับรถยนต์นะครับ1คันนะครับเป็นรถยนต์ที่ต้องบอกเลยว่า ใช้เองด้วยนะครับแล้วก็มันจะเป็นรถที่มีประวัติสักนิดนึงประวัติในการดูแลรักษา maintenance story ต่างๆตั้งแต่ได้รถมาจนถึงปัจจุบันประกาศขายอยู่ จะรีวิวรายละเอียดอธิบายไว้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือกำลังหารุ่นนี้ใช้งานอยู่นะ TOYOTA PRADO นะครับรหัสก็คือ T120 นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ TZ นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังหารถ PRADO สักคันหนึ่งนะครับในโฉม body นี้ T120 เนี่ยนะครับแล้วก็หาเป็นเครื่องดีเซลคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะครับแล้วก็ประวัติ story ต่างๆตั้งแต่ได้รถมาเนี่ยผมได้รถมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับก็ดูแลเขามาโดยตลอดรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับรถคันนี้ก็คือสภาพสีต้องบอกเลยเรียบร้อยแน่นอนนะครับเพราะว่ารถเนี่ย ทำสีมาใหม่นะครับผมเก็บสีใหม่รอบคัน สภาพสีเนี่ยโดยรวมเนี่ยโอเคเลยแล้วก็รถเนี่ยการันตีให้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นซื้อมาตั้งแต่แรกก็สภาพก็จะย่อมๆหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปนะครับตามสไตล์ของรถแนวนี้นะครับก็ไม่มีหรอกครับท่านใดที่ซื้อมาแล้วซื้อรถแล้วรถไม่ต้องซ่อมมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมซื้อมาจากเจ้าของที่ผมซื้อมารถคันนี้น่าจะสัก 2-3 มือก็ว่าดูแลแต่ดูแลของเขากับดูแลของเรามันคนละจะคนละสไตล์มันก็จะทำให้ character ของรถ ที่เราจะต้องได้รับเข้ามานะแล้วปรับจริตให้เข้ากับเราเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะดูแลไปหลายแสนเลยนะมันแต่สีรอบคันเก็บใหม่ภายในคอนโซลนะครับมีรอย ร้าวของ วัสดุหุ้มนะครับซึ่งเป็นกันทุกคันนะครับสำหรับรถยนต์โตโยต้านะครับยิ่งอายุเยอะๆก็จะเป็นรอยเหมือนกับวัสดุที่หุ้มห่อพวกคอนโซลหรือเอาผ่ายังเป็นเลยเอาผ่าปี 2013 2014 ซึ่งเป็นกันทุกคันนะครับสำหรับรถยนต์โตโยต้าเนี่ยคอนโซลมันจะต้องเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่กำลังหาซื้ออยู่นะครับแล้วได้รถคันนั้น ทำคอนโซลหน้าให้แล้วท่านก็จะประหยัดตังค์ไปได้เพราะผมหุ้มใหม่นะประมาณสัก10,000 กว่าบาท นะครับแล้วก็เราก็เลือกหุ้มไม่ใช่หนังแท้นะครับเพราะถ้าเอาหนังแท้หุ้มเนี่ยมันหนานะครับมันก็จะต้องใช้ตัววัสดุพิเศษซึ่งมันต้องบางเทียบเท่ากับเนื้อคอนโซลเดิมอันนี้ก็จะมีเทคนิคขั้นตอนว่าเราทำ รถมือสองอยู่แล้วมันก็จะมีร้านมีข้อมูลพวกนี้เบื้องต้นอยู่แล้วมันก็เลือกหนังที่มันไม่หนาพอมันไม่หนาเสร็จปุ๊บคอนโซลมันก็จะดูไม่บวมเผื่อท่านใดใช้อยู่นะครับเราแชร์กันถ้าอยากจะหุ้มอยากจะอะไรพวกนี้โทรถามได้กันนะครับเดี๋ยวแนะนำร้านให้อันนี้ก็เล่าให้คร่าวๆนะครับว่าตั้งแต่ได้มาเราทำอะไร service อะไรไปบ้างพวกของเหลวไม่ต้องห่วงนะครับผมถ่ายทิ้งให้หมดแล้วนะครับผม service ให้หมดแล้ว เนี่ยเครื่องแท่นเกียร์มาถึงก็โดนเลยรถแบบเนี้ย เครื่องมันเปิดมาเป็น D4D ก็มันไม่ใช่ D4D ของพวกวีโก้นะครับมันจะคนละตัวกัน ในส่วนของพวกอะไหล่พวกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์พวกนี้มันใช้กันไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นจะต้องเบิกผมก็ทำการเบิกไปที่โตโยต้าญี่ปุ่นนะครับแล้วเอาเลขรถถังเบิกมีคนเบิกของให้นะครับก็รอของอยู่ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับของมาถึงก็เป็นของแท้ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสักไม่ถึงปีนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์สวิตให้แล้วผมบอกว่าผมสวิตอะไรไปให้แล้วบ้างยางเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนเลยนะครับยางเพิ่งจะเปลี่ยนนะครับยังไม่ได้ใช้เลยเพราะของเดิมใส่ เบอร์มันเล็กกว่านี้นะครับผมก็เลยขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงนะครับเป็น265 70ขอบ17นะครับมันก็จะเครื่องยนต์มันอาจจะตึงๆสักนิดนึงแต่ว่าจะไปให้ช่างเขา จูนสักนิดเพื่อให้มันอัตราเร่งมันตอบสนองเท้าสักนิดหนึ่งเจอยางใหญ่เข้าไปมันอาจจะตึงๆสักนิดหนึ่งยางเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับสัปดาห์ที่49ในปลายปีของ2020ผมไม่ได้เปลี่ยนตอนปี20ผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วผมเลือกใช้ ยาง ที่มันเป็นยาง USA นะครับแล้วมันเป็นยางค้างสต็อกเขามา 30,000 กว่าบาทนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วก็เลือกยางผมยอมใช้ยางปีเก่าหน่อยนะมันก็ปี21นี่แหละมันเป็นยาง US นะ Made in USA นะครับผมเลือกใช้ยาง US นะครับไม่ใช่ยางผลิตในไทยเพราะมันเป็นปลายปีแล้วล่ะนะครับแล้วก็สภาพของดอกเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะครับแล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จรู้สึกว่าโอ้โห รถมันขับคนละเรื่องเลยกับยางเก่ามันนิ่มแล้วมันก็นุ่มเงียบมาเริ่มดูกันว่าทำอะไรบ้าง เบาะนะครับได้มาก็ทำใหม่เลย มันทำพร้อมคอนโซลหลังทำใหม่เป็นเบาะหนังแท้ เบาะนะครับทำให้ใหม่นะครับทั้งคันนะครับพวงมาลัยผมเปลี่ยนใหม่นะครับใส่เป็นของตัว รุ่นใหม่นี้เลยนะครับเป็นทรงใหม่แล้วผมว่าขับแล้วมันกระชับมือนะครับแต่พวงมาลัยเก่าเนี่ยมันอยู่นะครับ แล้วก็พวกวิทยุนะครับแล้วก็กล้องหลังต่างๆผมติดมาให้ใหม่หมดเลยระบบต่างๆนะครับพวกถุงลมต่างๆโช้คต่างๆก็ใช้งานได้ปกติของก็จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ยังใช้งานอยู่ รุ่นนี้ก็จะมีซันรูฟด้วยนะครับมันเป็น TZ คันนี้ปี 2003 นะครับเป็นรถนำเข้านะครับสมัยนั้นไม่มีรถสูแน่นอนนะครับเป็นรถที่นำเข้า 832 เลยนะครับแล้วก็เป็นรถผู้มีบารมีท่านหนึ่งนะครับเปลี่ยนกันมาประมาณ2มือนะครับถึงผมก็จะประมาณมือที่3คนที่2ที่ขายผมเนี่ยแกก็ใช้มาสัก 7-8 ปีนะครับแล้วแกก็จะเซ็นนั้นอยู่หลายรอบนะครับแล้วก็หนังหนึ่งอะไรต่างๆมันก็ตามปีมานะครับ20 กว่าปีแล้วผมก็เลยตัดสินใจหุ้มใหม่พอหุ้มใหม่เสร็จปุ๊บมันก็เลยรถมันดู กลับมาดูมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีนะผมทำรอบล่างนะครับทำใหม่นะครับไม่ได้ทำหลังคานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องนะครับมันก็จะไม่ได้เหมือนกับรถพวกจอดขายหน้าร้านนะครับมันเป็นห้องเครื่องที่ผ่านการใช้งานจริงๆนะครับผมก็ยังคงใช้งานมันอยู่ รถมันขับดีนะ และช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับขับรถสูงๆแบบนี้มั่นใจนะครับเจอหลุมเจอทางที่มันไม่ดี เวลาไปต่างจังหวัดก็สบายใจเลยดูพวกเครื่องต่างๆนะครับน้ำมันต่างๆไม่มีเยิ้ม ล่าสุดเพิ่งจะไปเปลี่ยนปั๊ม ABS มา ตัวนี้ทั้งตัวเลยนะครับแต่ เขาเอามาใส่ให้มันยังไม่จบนะครับเวลาขับแล้วรู้สึกมันสะท้านเท้านิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับก็อู่ที่เราไปเปลี่ยนเขาจะเข้าเคลมให้นะครับเพราะเราสั่งของล็อตใหม่มาให้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้นิดนึง มีควันออกมานะไม่มี อาการให้ดู นะครับรถนะครับที่ได้มานะครับแล้วก็เลขไมล์ที่หน้าจอไม่ใช่หรอกนะครับเลขไมล์มัน200,000แต่ผมเชื่อว่ารถไม่น่าจะวิ่ง200,000นะครับวันที่ได้มามันจอมันเหมือนกับเลขไมล์มันไม่ชัดไม่ติดนะครับเราก็เลยทำการให้ช่างก็ดูแล้วก็เปลี่ยนเลขไมล์มาให้ใหม่อีกครั้งนึงนะครับแล้วก็เลขไมล์ปรากฏที่หน้าจอ ไม่ได้ซีเรียสเลยผมสำหรับส่วนตัวนะครับไม่ได้ซีเรียสว่าไมล์มันจะเท่าไหร่นะครับแต่ให้ดูสภาพปัจจุบันว่ามันโอเคนะครับแต่ไมล์ที่ปรากฏที่หน้าจอก็มั่นใจว่ามันไม่น่าจะใช่ไมล์นี้นะครับมันน่าจะสูงกว่านี้นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือกำลังใช้งานอยู่ก็แชร์ข้อมูลกันได้นะขับดีนะครับแล้วเกาะถนนนะครับมันเป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยบอกเลยนะครับผมว่าอยู่ประมาณสัก9กิโล9ถึง10กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไม่ได้ไปว่าไม่ใช่เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆที่มันประหยัดกัน15ไม่ใช่เพราะอะไรที่หมายถึงไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นหนึ่งน้ำหนักรถมันเยอะ มันเป็นขับเคลื่อน4ล้อ full time ผมตั้งขายไว้ที่ราคา 829,000 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับใช้เงินดาวน์ประมาณ 80,000 ถ้าเป็น Prado เนี่ย ท่าน search จาก Facebook ก็ได้นะครับ Marketplace ก็ได้นะมันมีให้ท่านเลือกหลายคันนะครับท่านลองค่อยๆประกอบการตัดสินใจดูนะครับอย่าดูแค่คันเดียวแล้วตัดสินใจมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่อายุประมาณ 20 ปีแบบนี้ท่านต้องเทียบประมาณอย่างน้อยก็มี 2-3 คันแล้วครับแล้วก็ทดลองขับดูนะครับ ถามมัน perfect พร้อมใช้งานไหมต้องบอกใช้คำว่ามันต้องเอาไปดูแลต่อบ้างนะครับแต่วันนี้มันอยู่กับผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะประมาณสัก 95% แล้วว่าผมก็ค่อยๆไล่ทำผมหมดผมน่าจะ service ค่าหน้าไปได้สัก 200,000 กว่าบาทแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยางคันนี้มีประกันด้วยนะครับเพิ่งต่อประกันไปนะครับประกันชั้น2จะให้ไปด้วยนะครับไม่มีปัญหานะครับป้ายก็เอามาใส่ใหม่นะครับก็ให้ไปด้วยนะครับไม่ได้เอาอะไรออกเพราะว่ามีโปรเจกต์ใหม่นะครับจะไปเล่นรถออฟโรดอีกแนวหนึ่งนะครับมันก็เลยจะต้อง ทีละคันผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็รีวิวไว้ให้นะครับรถนะครับไฟหน้านะครับก็เลนไฟเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับแค่ทำความสะอาดแล้วก็ขัดมัน ก็ใสขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับริ้วรอยพวกนี้ตามรถมันอายุ20 ปีผมว่าสภาพแบบเนี้ย สวย สำหรับผมนะเพราะว่าถ้ารถระดับรุ่นใหม่ๆที่ซื้อมาขายกันทั่วๆไปก็5 ปี 7 ปีบางทีมันก็โทรมกว่านี้ด้วยนะครับเพราะคันนี้ก็ถือว่าตามอายุตามปีเขาถือว่าได้ พวกช่วงล่างต่างๆก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับเราพ่นกันสนิมไว้หมดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะใกล้ได้เวลา service กันสนิมแล้วเดี๋ยวเอาไป service แล้วกันนะครับก็สามารถเข้ามาชมรถจริงได้นะครับโทรนัดกันก่อนนะครับเผื่อบางทีไม่อยู่ร้านแล้วใช้รถอยู่ด้วยรถไม่ใช่รถจอดขายที่หน้าร้านมันอาจจะต้องนัดเวลากันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 เข้ามาในซอยประมาณ 15 เมตรจะเจอร้านของเรานะครับหรือโทรนัดได้ที่เบอร์นี้เลยครับ 099-978-7962 นะครับหรืออยากจะได้ location ต่างๆก็โทรมาหรือเมมเบอร์นั้นก็ได้นะครับมันจะขึ้นไลน์อยู่นะวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ติดตาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ